สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็มีอัปเดตใหม่นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของคดีโจนาธานเมเจอร์ผู้ที่รับบทเป็น Kang the Conqueror ในจักรวาล MCU นั่นเอง ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามาทบทวนกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นครับ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยจู่ๆก็มีรายงานมาว่าตัวของโจนาธานเมเจอร์นั้นถูกตำรวจจับข้อหาทำร้ายผู้หญิง ต่อจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการพูดขึ้นมาว่าผู้หญิงที่มีเรื่องกันเนี่ยก็คือแฟนสาวของเขาเองนั่นแหละ แล้วก็มีเรื่องกันเพราะว่าแย่งโทรศัพท์กันนะครับ ทีนี้เองพอเรียกตำรวจมาเนี่ยตำรวจก็เลยต้องจับไป ซึ่งตัวของโจนาธานเมเจอร์ก็ได้บอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย จับผมไม่ได้เลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะพิสูจน์ความจริงให้ดูว่าผมไม่ได้ผิดอันนี้คือเรื่องแรกที่ปรากฏออกมา จากนั้นนะครับผมในเรื่องที่2เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยหลักฐานต่างๆนะครับผมโดยทางทนายเนี่ยก็ได้มั่นใจเหลือเกินว่ายังไงอ่ะโจนาธานเมเจอร์ก็ไม่ผิดนะครับผมหลักฐานต่างๆเนี่ยก็มีคลิปวิดีโอนะรวมไปถึงพยานซึ่งเป็นคนขับรถด้วยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงจดหมายข้อมูลต่างๆที่เป็นลายลักษณ์อักษรจากตัวของผู้หญิงเองเลย ส่งไปให้ตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ลำดับที่2นะครับซึ่งก็ดูจะมั่นใจได้แล้วล่ะว่าเหตุการณ์เนี่ยน่าจะจบลงด้วยดีนะครับมันไม่ได้เป็นการทำร้ายแบบเฮ้ยตัวของโจนาธานเมเจอร์ไปกระทืบผู้หญิงอะไรแบบนี้นะครับคือมันเป็นเหมือนการฉุดกระชากแย่งโทรศัพท์กันซะมากกว่านะครับผมแต่ด้วยความที่ว่าพอตำรวจมาเนี่ยมันก็ต้องทำตามแบบขั้นตอนน่ะก็เลยต้องจับไปก่อนนะทีนี้เองเนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจากข้อมูลใหม่ที่เปิดเผยออกมาโดยตัวของทนายอย่างพรียาที่จะเป็นข้อมูลการสนทนาระหว่างตัวของโจนาธานแล้วก็รวมไปถึงตัวของแฟนสาวของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงอย่างแรกเลยนะครับผมเข้าใจสถานการณ์ก่อนว่าตำรวจเนี่ยมาพร้อมกับหน่วยปฐมพยาบาลหลังจากมีการโทรแจ้งซึ่งมันต้องจับตามขั้นตอนทางกฎหมายอยู่แล้วนะครับผมโดยการโทรแจ้งเองเนี่ยตัวของโจนาธานเมเจอร์ก็ได้เป็นคนโทรเองด้วยซ้ำโดยเขาเนี่ยเรียกตำรวจมาเพราะเห็นว่าเรื่องนี้โอเคมันอาจจะไม่ได้ใหญ่อะไรมากแต่เขาเป็นห่วงสุขภาพจิตของผู้หญิงเป็นอย่างมากนะครับก็เลยโทรแจ้งตำรวจมาพอแจ้งแล้วเนี่ยมาถึงก็ต้องจับอะไรกันตามขั้นตอนไปนะครับอันนี้เขาก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรนะครับผมเพราะว่าพอดูเหตุการณ์แล้วอ่ะมันก็แบบดูทรงว่าแบบมีการใช้กำลังอะไรกันแบบนี้นะครับแต่ต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผม หลังจากที่ตัวของโจนาธานเมเจอร์โดนจับไปเนี่ยนะครับในวันเดียวกันนี่เองเนี่ยพอผู้หญิงไปโรงพยาบาลอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะก็ได้ส่งข้อความหาเมเจอร์เลยว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องอย่างที่พวกคุณจับไปนะตัวของเธอเองนั่นแหละเป็นคนใช้กำลังต่อตัวของโจนาธานเมเจอร์และตัวของเธอเนี่ยนะครับผมก็ได้ยืนยันในข้อความว่าตัวของเขาอ่ะไม่ได้ทำอะไรตัวของเธอเลยและตัวของเขาเป็นคนโทรหาตำรวจแจ้งด้วยซ้ำด้วยความเป็นห่วงเพราะฉะนั้นนี่คือข้อความที่จะเปิดเผยออกมาในช่วงเวลา 6 โมงเย็น ช่วยบอกฉันทีว่าตัวของคุณเนี่ยไม่เป็นอะไรใช่ไหม พวกเขาบอกว่าการที่จับคุณไปเนี่ยคุณจะไม่ได้โดนข้อหาอะไรนะ แต่มันต้องจับตามขั้นตอนที่เป็นระเบียบของกฎเอาไว้ นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาเห็นบาดแผลในตัวของฉัน และรู้ว่าพวกเราเนี่ยได้มีการทะเลาะกันอยู่ ฉันเองเนี่ยก็รู้สึกแย่และโมโหมากๆที่พวกเขาจับคุณไปแบบนั้น ขอโทษด้วยที่ต้องทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นแบบนี้ แล้วก็บอกไว้เลยว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นอีกแน่นอนฉันบอกพวกเขาแล้วว่าฉันเนี่ยเป็นคนผิดเองที่พยายามแย่งโทรศัพท์จากคุณไป ตอนนี้ฉันออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ โทรหาด้วยเมื่อตอนที่เขาปล่อยพวกคุณออกมา รักคุณนะโจนาธาน แล้วจากนั้นเนี่ยก็จบไปนะครับ นี่คือข้อความแรกนะครับผม ต่อจากนั้นก็จะมีข้อความที่2ออกมา พวกเขาโทรหาฉันอีกครั้ง และฉันก็ได้บอกพวกเขาไปว่ามันไม่ใช่การทำร้ายร่างกายอะไรแต่อย่างใด ฉันอ่านรายงานต่างๆแล้ว แล้วมันดูเหมือนว่าจะมีเกี่ยวกับการบีบคอ ซึ่งแน่นอนในความเป็นจริงเนี่ยฉันยืนยันได้เลยว่ามันไม่ได้เกิดขึ้น เหตุการณ์แบบนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจริง ศาลเนี่ยควรจะได้รับข้อมูลนี้ และฉันยืนยันเลยว่าฉันรู้ว่าทีมกฎหมายของคุณเนี่ยยอดเยี่ยม และไม่มีอะไรที่น่าต้องเป็นห่วงเท่าไหร่ ฉันจะทำทุกอย่างที่ทำได้จากฝั่งของฉันนะ และฉันนะขอให้พวกเขาเนี่ยบอกกับศาลด้วยว่าที่ตัวของคุณต้องโทรแจ้งตำรวจเนี่ยเพราะคุณเป็นห่วงฉันและเห็นฉันล้มและสลบลงไป คุณน่ะเป็นห่วงฉันในฐานะการที่เราคบกันอยู่ การที่เราเป็นแฟนกันอยู่ และฉันสัญญาเลยว่าเรื่องความจริงทุกอย่างเนี่ยจะต้องถึงศาลอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเองเนี่ยขนาดผู้หญิงเองก็ยังบอกว่าตัวของโจนาธานเมเจอร์ไม่ผิดเลยถูกไหมนะครับ ก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดที่มันลุกลามบานปลายกันมากไปหน่อยเฉยๆ และเดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับผมว่าสุดท้ายจะออกมาเป็นเช่นไร แต่การฟังมาตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับผมก็ดูเหมือนว่าน่าจะรอดแน่นอนเลยครับผมแล้วก็คงต้องรอดูตอนขึ้นศาลเลยนะครับว่าขึ้นศาลเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าตอนขึ้นศาลเนี่ยขึ้นศาลกันในช่วงเดือนพฤษภานะครับก็ยังมีเวลาเตรียมการอะไรกันอีกนะครับผมแต่จากข้อมูลตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับหวังว่าจะจบลงด้วยดีนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับผมที่เราได้นำมาเสนอกันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ